ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีโอกาสได้มาเยี่ยมทุกคนอีกไหม จะยังมีคนอยากมาดูไหม ขอถือว่าโอกาสนี้ อยากจะเก็บภาพความประทับใจ เฮาสิมาเห็นทะเลดาวงามๆอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วเปิดแฟลชสวยๆ เดี๋ยวผมจะบันทึกภาพไว้เอง ใครเปิดแฟลชขอให้ร่ำขอให้รวย ใส่ว่าสิบอ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แต่ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน โอ้ โอ้